ขอสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่ที่ ร้านพ่อแม่ลูกปาท่องโก๋โจ๊กไข่กระทะครับ The Breakfast Shop โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหนาวหนาวหนาว นี่ครับร้านพ่อแม่ลูก
ทางลง
อะไรพี่
นั่งโดนทางลงอยู่
<laughs> ทำไมชื่อร้านพ่อแม่ลูกอะพี่ มีที่มาไหม
อ๋อ นี่ก็ทำครอบครัวครับผมเป็น
อ๋อก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกพอดีครับ
ครับผมพอดีปกติลูกชายจะมาช่วยด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลูกค้าตั้งให้
อ๋อครับ
พอดี
เพราะเขาบอกเข้ามาทีไรไม่เคยเจอลูกจ้างเลย
ลูก ไอเดียของลูกเขา
เจอแต่คนในบ้านทำกันเองเขาก็เลยตั้งให้อย่างนี้
ครับ
เขาไอ้นี่
เคยมีปีไหนเย็นขนาดนี้ไหมพี่หนาวขนาดนี้
มีครับปีนี้เพิ่งหนาวได้วันสองวันนี่แหละครับ
อ๋อ
นะครับถ้าเหลืออะไรก็เพิ่มได้นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปิดขายตั้งแต่กี่โมงอะครับแม่
กี่โมงเนี่ย ก็ นั่นแหละ6 โมง 6:15นี่ก็พร้อมขายแล้ว
อ๋อ สายๆก็เริ่มหมดแล้วเนาะ
ก็นะคะขายของหมดอะถ้าไม่หมดก็คือ9 โมง
ครับ
ค่ะถ้า9 โมงนี่ก็เริ่มเก็บละ
ฮะ นี่โจ๊ก
ค่ะ
นั่งรอถึง9 โมงเลย ได้เลยอะสุดยอด
<laughs> สุดยอดเลย
ไม่ไปโรงเรียนครับวันนี้
ได้แน่มากเลยแปะ หนีโรงเรียนแน่เลยวันเนี้ย
ตื่นสาย
หนาวได้ยังไงล่ะ อากาศอย่างนี้เป็นใจใช่ไหมลูก
เออ
โอ้ไก่นี้หนาวค่ะเนี่ยบอก
เออ
แล้วเมื่อคืนช้างไปหาแปรไหมล่ะ ช้างลงอ่ะเมื่อคืนไปหาแปรไหม
ไม่ไป
ว้ายมันวุ่นวายอยู่กับยายตั้งหลายรอบ ช้างพาลง สนุกสนานกันโอ้ย
กินอย่างเดียวแหละ
ก็ของหนูใส่ไข่ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วตรงโน้นยังมีเป็นโจ๊กไข่เนาะ
ครับ
หนึ่งชาม
ยิ่งใส่ไข่ยิ่งอร่อย
ใช่ครับแล้วก็โจ๊กเป็นถ้วยเปล่าๆ
ไม่เอาไข่
ไม่เอาไข่ถ้วยหนึ่ง
ผักปกติธรรมดา เพราะมันไม่มีเครื่องเนาะมีแต่ผักโอเคได้
ก็ ครับผมใส่แต่ผักก็ได้
เนี่ยดูสิเนี่ยเปิดไฟใส่ก็ยังไม่เดือดเลยเนี่ย ความที่ว่าอากาศมันเย็น เปิดแรงมากก็ไม่
อ๋อนี่ทอดไข่อยู่ตรงนี้ โอ้น่ากิน นี่ก็ซื้อมา มันก็กันได้ประมาณ 70% ไข่กระทะสูตร
มือเหี่ยวเลยอ่ะ
เขาค้อครับ Fried egg fried egg Chinese sausage white pork sausage เออเอาปลาต้องโกเพิ่มดีกว่าหน่อยหนึ่ง
เมื่อกี้เอามาสามแล้วนะ
ครับ
ช่วยลงหมูตำด้วย ตัวละบาท ไม่เราคิดไปก็คิดอยู่
อยากใส่เสร็จก็ค่อยหั่น ใส่ยังไงอะ
พูดชาเลย
โอ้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 
เอาโจ๊กออกอยู่โจ๊กหมดแล้วนะลูก
เอาเลย
เป็นหกนะ
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
แล้วไงพี่ชัยเป็นไงอ่ะ ตกลงเห็นว่าเขาจะเอาตรงนั้นเนี่ย
ใช่พี่แกชอบมากเลย
เหรอ
แกชื่อชัยจริงป่ะพี่
จริงไม่รู้เนี่ย
ผมเรียกแกแล้วแกบอกให้เรียกอะไรสุรทัศน์สุรทัศน์ สุรทัน
ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนชื่อเอาคงเอาเคล็ดอะไรเขาแบบ พี่ก็เรียกแกพี่ชัยพี่ชัย
ผมก็เรียกพี่ชัย
เออ
นี่นี่นี่
ไม่แกชอบเพราะว่า
แกชอบมากเลย
ไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรแล้วไง
มันมีทุนหน่อย
เออ มาถามพี่ว่ามันไกล แล้วพาไปไหนกันบ้างวะ
ก็
แมนว่ะเนี่ย
ไม่
ซอยห้า
ไม่พาไปดีอยู่ โอ้ยพี่ ก็วันนั้นน่ะนั่งกินข้าวกัน
แล้วใครอีกคนที่มาเขา
เชฟ
อ๋อเชฟเขาใช่ไหม ทำไมวันนั้นทำไม
วันนั้นนั่งกินอยู่เนี่ยพี่ ตอนเช้านี่ร้อนเลยนะ35 องศา อยู่ดีๆนั่งมาอากาศเป็นเงี้ยตอนคืนอ่ะแป๊บเดียว
จะไม่สบายเหรอ
ถ้ามันคอมึงเอาไม่เอาไปให้สาวอีกวะ
ไข่สองนะ
มันก็ไม่เกิดลมปอดแก
โอ้เวลาเหลือเฟือ อะไรนะครับ ได้ครับ
ใน YouTube มีคนว่ามึงหล่อด้วยเขาบอกเหมือนมึงเหมือนคุณชายกลางอ่ะ ชายกลางในพจมาน
อันนั้นมึงกูอ่านอยู่
เอาเหรอ
เธออย่ามาทำหน้าอย่างนั้นใส่เรานะแล้วถืออะไรมาทำร้ายเรานะ งานงอก
ต้มโจ๊กยังไม่สุก ลมมันเย็น มันบ่ร้อน ร้อนยังไงอ่ะ
อืม
กินหน่อย คุณชายกลางเขากินปลาต้องโกะนะเว้ย
กินท่าไหน
เอ้ยชายกลางนี่ที่มันเป็นเขาเป็นอันนั้นหรือเปล่าวะ
เหมือนมึงไง
เป็นอะไร ใช่เหรอวะ
ชายเล็กเหรอ ชายน้อย ไอ้พ่อ
โดนประจำ วันนั้นกู ไปถ่ายอากะ ก็ยังโดน ตัดอยู่3 วันไม่ได้ตัดยากเลยนะตัดเอาเพลงนี้มันออกเองนั่งตัดอยู่3 วัน
สั่งอะไร
โจ๊กเปล่า พี่ ในเรื่องพจมานคนไหนนะที่เขาเป็นพูดไม่ค่อยชัดอ่ะ
ใจน้อย
ชายน้อยเหรอ
ต้องแบบนี้ค่ะ ไม่มี
เอาเฮียกูชายกลางกูก็ชายน้อย
เนี่ยนี่ก็แบบเนี้ยลูกแล้วก็มีหมูมีตับ แบบนี้ถูกต้องไหม
ครับเอาอีกหนึ่ง
ได้ครับ
ถูกต้องไหม
ผมไม่เอาไข่ผมเอาเปล่าๆ
เอาไข่มานี้ <laughs> ของผมมาสั่งไข่สองฟอง
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าจะใส่ไข่ทั้งสอง
เออ
เออ
แล้วของผมนี่เอาไข่
ได้พอดีโอเคจบ
กัน
ไข่หนึ่ง
ของผมนี่เป็น
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ตู่วันนั้นผมส่งไอ
ไข่ ไหม้หน่อย
SMS ไปตอนปีใหม่ เห็นเงียบๆนึกว่าเป็นห่วงว่าพี่ตู่เป็นไรเปล่า สบายดีนะครับ ไม่มีพี่
อร่อย
อ๋อไม่ได้รับพี่
เฮ้ย
<laughs> สงสัยว่า
มึงเป็นใครกลางกูเป็นอะไรใช่น้อยอ่ะ
ระบบมัน error แน่เลย
กูไม่ใช่น้อย
<laughs> ผมก็ครับผมว่าเอ๊ะพี่ตู่เปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าเลยลองโทรดูเป็นไงพี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อะไรไง กูต้องเรียกมึงว่าไง
แจ็คกี้
อ๋อ
พี่กู
ครับผม <laughs> คิดถึงพี่ไม่มีอะไร ครับผมมีอะไรส่งข่าวนะพี่
โอ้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 ตายตายตายั
ครับผมคร บครับสวัสดีครับ
เอา เสียดายเนี่ย
ยกหน้า
ครับ
เออ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ทอดกล้วยทอด มันหนาวไปไหนเนี่ย หนาวไปเปล่า ไหนใครใครอยากหนาวหนาวเนี่ยมา เต็มเลยงานนี้ กู มาแล้ว
ใครคิดถึงมึงเปล่าวะ
ไม่หรอกมันอากาศอย่างนี้มันเป็นทุกคน
ชื่ออะไรนะคนนั้นน่ะ
ปุ๋ยปุ๋ย
เออ
ไม้ไม้ไม้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่มัน จัดฉากเฉย
กระถางเลยที่จริง
ๆจริงๆไม้
จีบน้องชาย
เขามีมงมีเงินให้ดูด้วย
เออ พี่โจบอกว่าหลังๆนี่เริ่มเสียว
อืม อืม ไม่อูบอกจะตามมาเนี่ย เดี๋ยวอูเจออูก็สนุก
อยู่
เออ
ตามมา นอนหรือมาเฉยครับ
มันมีบ้านอยู่มวกเหล็กอะอูอะ อืม
พี่อูที่อยู่มวกเหล็ก
อยู่สระบุรีอะ
อ๋อ
บ้านสวนอะ
ครับ
ไออูนึกสินะ
แล้วพี่ที่อยู่มวกเหล็กชื่ออะไรนะพี่
ใครวะ
ที่ขับรถไปกลับ
หืม
กินเหล้าเสร็จก็กลับ อยู่มวกเหล็กเนี่ย
ก็ไออูแหละ มันมีบ้านอยู่มวกเหล็ก
ขอบคุณครับที่ติดตาม